ไรอัน การ์เซียเผยล่าสุดว่าเขาไม่ยอมแพ้แน่นอน แม้ว่าจะแพ้น็อกให้กับแทงเดวิด โดยล่าสุดนั้นซูเปอร์สตาร์คิงไรอันได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ามันไม่ได้สั่นคลอนความมั่นใจของผมเลย ไม่มากเกินไป ผมไม่รู้สึกว่าตัวผมเก่งที่สุดใน fight ครั้งนั้น นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่าการพ่ายแพ้ในครั้งนั้นไม่ได้เลวร้ายอะไร ไรอัน การ์เซียยอมรับกับ Morning Kombat จากการพ่ายแพ้ต่อทางแทงเดวิดนั่นเอง ส่วนข่าวมวยโลกที่สองนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับหลุยส์ เนรี่ได้ขอคิวปู่บ๊อบในการขึ้นชิงแชมป์โลก สี่ สถาบันหลักจากทางนาโอยะ อิโนอุเอะล่วงหน้าแล้ว โดยแหล่งข่าวแจ้งว่าหลุยส์ เนรี่อยากที่จะขึ้นชกกับนาโอยะ อิโนอุเอะในเดือนพฤษภาคมในปีหน้า ซึ่งคาดว่าจะเป็นการป้องกันตำแหน่ง สี่ สถาบันหลักในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ซึ่งเป็นหนแรกของนักชกชาวญี่ปุ่นอย่างนาโอยะ อิโนอุเอะอีกด้วย อย่างไรก็ดียังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าทางปู่บ๊อบตอบรับคำขอของหลุยส์ เนรี่หรือไม่ นั่นก็หมายความว่าหลุยส์ เนรี่เชื่อว่านาโอยะ อิโนอุเอะจะสามารถที่จะเอาชนะทางมารอน ทาปาเลสนักชกชาวฟิลิปปินส์ได้อย่างแน่นอน ในการชกรวมเข็มขัดแชมป์โลก สี่ สถาบันหลักพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ที่อาริอาเกะอารีนาในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง